เหมือนเดิมครับวันนี้ ผักอีกแล้ว ช่วงนี้ผักเยอะครับพี่น้อง ช่วงนี้ผักเยอะครับพี่น้อง เน้นผักครับ ดีต่อสุขภาพ ขับถ่ายสะดวก วันนี้จะตำมะเขือหรือว่าซุปมะเขือครับ พี่น้อง นี่กับผักกระเดา นี่ มีหลายผักเลยครับพี่น้อง วันนี้ดอกแคก็มี จะลวก ทำการลวก
មកចងខត់ម្នេះឡើងគេចូលរុញមក គេមកដានទៅវិញហើយ ចងដានទៅវិញ អូ ត្រោះសៀបត្រោះ ពុរ
ต้มมะเขือเสร็จเรียบร้อย คั่วพริกกระเทียมหอมแดงเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่จะทำการตำ กวางตุ้งลวก ผักลวก รู้สึกว่ากวางตุ้งลวกกินกับตำปลาทูเมื่อคืนมันแซ่บ วันนี้ก็เลยลวกเพิ่มอีก กินกับซุปมะเขือหรือว่าตำมะเขือของเฮาวันนี้ ไปก็ดอกแค ผักนี้ ดอกแคที่เจ้าบ่แค ดอกแคที่เจ้าบ่แค ลวกผักลวกแซ่บๆ ตำมะเขือข้าวสวยร้อนๆ คือสิแซ่บพี่น้อง เราจะใช้ฟืนแบบนี้นะครับ มันได้อรรถรส ถ้าใช้เตาแก๊สมันไม่ได้อรรถรสครับพี่น้อง มันไม่เหมาะกับอยู่ทุ่งนา ก็เลยนี่ สุมไฟอย่างนี้ครับ แล้วก็เข้ากับบรรยากาศด้วยหนาวๆ พี่น้อง มันจึงได้อรรถรส แล้วก็ สุดท้ายผักกระเดาขมๆพี่น้อง นี่ ผักกระเดาขมๆ อำลำพี่น้อง ผักกระเดาขมๆ วันนี้ก็จะมีน้ำพริกหมูน้ำพริกหวานด้วยนะครับ เนี่ยก็เลยเข้ากับผักกระเดาเลย น้ำพริกหวานไม่ได้ทำเองครับแม่ทำ เอาของแม่มาชิมนิดหน่อย เห็นมันแซ่บก็เลย เห็นสะเดามันกระเดามันออกเยอะก็เลยเอ้ยเหมาะเลย เข้ากันเลยครับ คือสิแซ่บพี่น้อง น้ำพริกหวาน ผักกระเดาขมๆ อ้ายมีแค่เพียงหัวใจเลือกเขาสาน้อง อ้ายบ่สมน้องดอกนี่ พี่น้อง ไปขั้นตอน ตำครับ ตำมะเขือนี่ ผมจะใส่ปลาแดกแบบนี้ครับ ใส่ทั้งตอนไปเลยพี่น้องมันจึงสิแซ่บ มาถึงขั้นตอนการตำแล้วครับพี่น้อง ทำการโขลกพริกกระเทียมหอมแดงกันไปก่อน ชอบแบบเผ็ดๆครับพี่น้อง มันจะสิแซ่บ นะเดี๋ยวได้ทีแล้วครับ ใส่มะเขือลงไปเลย เดี๋ยวจะใส่ทีละน้อยก่อนครับ มันจะล้นครกหรือเปล่า ครกน้อยด้วย ลงไป ค่อยตำค่อยๆตำ มันจะ พุ่งใส่ลูกกระตา <laughs> ค่อยตำ ค่อยๆตำโอ้โหเริ่มออกสีสันแล้วครับพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มน่าทานแล้วครับ อ่ะ จัดไปเลยจวด นี่ ครกอันเนี้ย ตำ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  โขลกเข้าไป โอ้เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้วเริ่มน่าทานแล้วครับพี่น้อง อ่ะ ได้ที่แล้วครับพี่น้อง นี่ ของอร่อยครับนี่ใส่ไปเลยทั้งตอนไปเลย จัดไป เฮ้ยแค่เทออกมาก็หอมกรุ่นแล้วครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง โอ้โห เอ้ยคือแซ่บพี่น้อง เหรอ ปาดปาดพี่น้องโอ้โหปาด นี่ใส่ไปได้สิก็ผงนัวครับใส่เยอะอร่อยเยอะครับพี่น้องใส่ลงไปเลย อ๋อ โขลกโขลกโขลกมันเข้ากันครับพี่น้อง โอ้โห เป็นโคกอันเนี้ยพี่น้อง ขออนุญาตใช้นิ้วนะครับ ชิมรสชาติครับ แซ่บ แซ่บแซ่บ โอเค เข้าท่าเข้าท่าพี่น้องเข้าท่า แซ่บบักคักพี่น้อง ขออีกนิดหนึ่งดิ ว้า แซ่บนัวครับพี่น้อง นี่ ความหอมอยู่นี่ ใส่ลงไปเลย ซอยไปแล้ว จัดไป โอ้โห พี่น้อง โอ้โห น้ำลายไหล แซ่บคักพี่น้อง เสร็จพร้อมเสิร์ฟครับตำมะเขือครับ รสชาติเข้มข้นแซ่บๆหอมปลาแดกหอมๆพี่น้อง นี่เน้นๆครับพี่น้องเสร็จพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง ใส่กุ้ง ได้ปลาซิวได้ปลาขาวปลา นี่ได้แค่นี้ครับ พอได้ทอดครับ นี่ ใส่ไข่ลงไปเลย ทอด ใส่ไข่ พริก ใบมะกรูดซอยใบมะกรูดใส่ด้วย ซอส จักหน่อย น้ำปลาจักหน่อย กินกับข้าวมันจังสิแซ่บ รสดี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชูรส ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บีบมะนาวครึ่งลูก เพิ่มความฟูของการทอด ปั๊บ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  หอมๆ พี่น้อง ทอดไข่ใส่กุ้งกับปลาซิวครับพี่น้อง สุกพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง นี่ กินกับข้าวฮ้อนๆ คือสิแซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มด้วย สุกพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง นี่ ทอดปลาซิวกับกุ้ง นี่น้ำพริกหวาน น้ำพริกหมูหวาน กินกับผักกะเดาขมๆ พี่น้อง นี่ ตำมะเขือหรือว่าซุปมะเขือครับพี่น้อง หอมปลาแดกหอมๆ พี่น้อง กับผักลวกแซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง หอมๆ หอมๆ พี่น้อง อยู่นาคือเก่าพี่น้อง